สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนายเองนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในในก็มาอยู่กันในช่อง DriveRatthakon นะครับ วันนี้มารีวิวอีกแล้วนะครับ มารีวิวของไอ้มันเป็นน้ำนะครับ น้ำแฟนต้านะครับ พอดีไปเจอที่เซเว่นมานะครับ แล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นรสอะไรเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ น้ำแฟนต้าอย่างนี้เลยนะครับ นี่เขาก็บอกว่า WHATTHEFANTA นะครับ ไม่มีน้ำตาลนะครับนี่ครับแฟนต้ารสอะไรไม่รู้นะครับปริศนาท้าทายรสอะไรไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไขปริศนาไปไปพร้อมกันที่แฟนต้าไทยแลนด์นะครับอ่า Facebook แฟนต้าไทยแลนด์นะครับ ลองเข้าไปดูนะครับว่ามันรสอะไรนะครับอ่าเพื่อนๆรู้แล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ว่ารสอะไร ตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมจะไปลองกินนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาของทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะครับ โอเค เปิดเลยนะครับนะครับแฟนต้ารส WHATTHEFANTA นะครับเปิดอะไรไม่รู้เหมือนกันเปิดเลยนะครับฟังเสียงฟังเสียงโหเล็บไม่มีนะครับ <laughs> อืมเหมือนบลูเบอร์รี่เลยนะครับนะครับคำแรกนะครับ ขอชิมก่อนจืดๆนะครับ น้ำข้างในเป็นสีฟ้าๆนะครับ อืม มันคล้ายๆน้ำบลูเบอร์รี่อะครับ แต่มันไม่มีรสหวานนะครับ เพราะว่ามันมันไม่มีน้ำตาลนะครับ ครับ เป็นน้ำบลูเบอร์รี่นะครับ ที่ผมชิมนะ แต่ทุกคนถ้าทุกคนอยากลองชิมลองไปซื้อดูที่เซเว่นนะครับ ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะได้รสอะไรนะครับ แต่ของผมมันมันรสชาติคล้ายๆบลูเบอร์รี่อะครับ ไม่มีน้ำตาลนะครับอืมอร่อยดีครับสำหรับคนไม่ชอบหวานนะครับ ลองไปชิมได้นะครับ อืมไปไขปริศนาได้ที่แฟนต้าไทยแลนด์นะครับ Facebook แฟนต้าไทยแลนด์นะครับสำหรับวันนี้ ผมก็จะขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับทุกคน ถ้าทุกคนชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง อืม กดคอมเมนต์ครับ แล้วถ้าทุกคนว่างก็ไปคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าทุกคนว่างก็เอออย่าลืมไปดูคลิปผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับ ลองไปกดกันได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ